จังหวัดเพชรบุรีรองผู้กำกับการ รวมทั้งชุดคณะพนักงานสอบสวนของแก่งกระจานนะครับแล้วก็มีทางผู้บังคับการปตสนะครับท่านพลตรีนรศักดิ์นะครับแล้วก็มีทางกองปราบนะครับ เข้ามา ร่วมในการพิจารณาโดยรวมของเรื่องนี้นะครับ จากการตรวจสอบแล้วนะครับในคดี ที่ทำคดีล่าสัตว์ในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเนี่ยพนักงานสอบสวน ได้ ทำเป็นสามคดีนะครับสามคดี คดีคดีที่หนึ่งเนี่ย เป็นคดี คดีอาญาที่สองห้าเก้าทับห้าห้านะครับ มีผู้ต้องหาอยู่สี่คนนะครับคือนายกิติพลแซ่ลิ้มกับพวกนะครับ มีการแจ้งข้อหาทั้งหมดห้าข้อหานะครับทั้งร่วมกันล่าและมีสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับเรื่องของมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนนะครับแล้วก็มีเรื่องของใช้อาวุธปืนยิงสัตว์ป่าในระหว่างพระอาทิตย์ตกและพระอาทิตย์ขึ้นนะครับตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่านะครับและมีการนำสัตว์ป่าออกไปนะครับนอกเขตอุทยานนะครับในในคดีแรกทั้งสี่คนเนี่ย มี ของกลางนะครับทั้งเรือหางยาวทั้งซากสัตว์ต่างๆทั้งอาวุธปืนนะครับในคดีนี้เนี่ยก็มีการสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับสำหรับในคดีที่สองเนี่ยเป็นคดีอาญาที่สองหกศูนย์นะครับ มีผู้ต้องหาสองคนคือนายสุจินนายสุชินกับนายอัธวุฒิก็ มีการสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งหมดเช่นเดียวกันนะครับสำหรับในคดีที่สามนะครับคดีที่สาม ซึ่งมีผู้ต้องหาสามคนนะครับคือนายสมชายปิดอกนายสายชนกัดหลำและพันตำรวจโทธีรยุทธ์เกตมั่งมีสารวัตรสืบสวนสภ.ปราณบุรีนะครับสำหรับในคดีนี้เนี่ยก็มีการฟ้อง นายสมชายและนายสายชนส่วนพันตำรวจโทธีรยุทธ์เกตมั่งมีเนี่ยพนักงานสอบสวนมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องนะครับสั่งไม่ฟ้อง ในคดีนี้เนี่ยเมื่อเรียกพนักงานสอบสวนนะครับมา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 สอบถามแล้วนะครับ ในคดีความผิดเกี่ยวกับเรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับตามข้อบังคับกระทรวงมหาดไทยนะครับจะมีฝ่ายปกครองเนี่ยเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนซึ่งในคดีนี้เนี่ยก็จะมีท่านนายอำเภอแก่งกระจานนะครับนายอำเภอแก่งกระจานเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนในคดีนี้นะครับและมีปลัดอำเภอ สอบร่วมสอบสวนด้วยแล้วก็มีสำหรับพนักงานสอบสวนในฝ่ายตำรวจเนี่ย ก็จะมีพันตำรวจโทกลยุทธ์นะครับ ซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนของแก่งกระจานเนี่ยเข้าไปสอบสวนในคดีนี้ด้วยนะครับก็มีพนักงานสอบสวนอยู่สามคนในการทำคดีนี้นะครับซึ่ง ทั้งสามสำนวนนี้นะครับก็ได้มีการส่งพนักงานอัยการไปแล้วนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็คือเมื่อสามวันที่แล้วนะครับ ในคดีนี้เนี่ยเมื่อเรียกมาสอบถามทั้งหมดแล้วนี่ครับอาจจะมีบางประเด็นนะครับที่อาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเมื่อ พนักงานอัยการได้มีการตรวจสำนวนการสอบสวนแล้วนะครับ ถ้ามีการสั่งสอบเพิ่มเติมนะครับในส่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเราก็จะมีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่หรือผู้เชี่ยวชาญเนี่ย เข้าไปนะครับสอบสวนด้วยนะครับในประเด็นที่พนักงานอัยการจะสั่งสอบเพิ่มเติมมานะครับซึ่งเราจะทำให้ละเอียดนะครับไม่ว่าการสอบสวนเพิ่มเติมในเรื่องของพยานบุคคลก็ดีพยานแวดล้อมก็ดีหรือการตรวจพิสูจน์ต่างๆก็ดีนะครับสำหรับในเรื่องการตรวจพิสูจน์เนี่ยถ้ามีการสั่งเพิ่มเติมในประเด็นนี้เนี่ยก็จะมีท่านพลตำรวจโทจรัมพรสุรมณีนะครับเข้าไปร่วมในการตรวจสอบในเรื่องนี้ด้วยนะครับ สำหรับพันตำรวจโทธีรยุทธ์เนี่ยขณะนี้เนี่ย ได้ดำเนินการออกเป็นสามส่วนนะครับในส่วนคดีอาญาที่มีการแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วและพนักงานสอบสวนเนี่ยโดยทางฝ่ายปกครองเป็นหัวหน้าฝ่ายสอบสวนเนี่ยได้มีความเห็นสั่งไม่ฟ้องเนี่ย ถ้ามีการสั่งสอบเพิ่มเติมโดยพนักงานอัยการมาเนี่ยครับเราก็จะมี นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่หรือผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเข้าไปร่วมสอบสวนด้วยนะครับในกรณีสั่งสอบเพิ่มเติมนะครับส่วนเมื่อสอบสั่งสอบสวนเพิ่มเติมไปแล้วเนี่ยทางพนักงานอัยการจะมีความเห็นทางคดีอย่างไรก็ก็คงอยู่ในชั้นของทางพนักงานอัยการนะครับ เรื่องที่สองสำหรับพันตำรวจโทยศคือในเรื่องทางวินัยนะครับเรื่องทางวินัยเนี่ยได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนความผิดในเรื่องของวินัยร้ายแรงนะครับวินัยร้ายแรง ผมเองก็ได้สั่งการให้ทางผู้การตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ได้สอบสวนทางคดีวินัยเนี่ยด้วยความรอบคอบชัดเจนตรงไปตรงมานะครับในความผิดทางวินัยเนี่ยก็จะมีโทษอยู่ร้ายแรงก็จะมีโทษอยู่สองประการคือปลดออกกับไล่ออกนะครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ยก็มีการตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยร้ายแรงอยู่ ในเรื่องที่สามก็คือในทางปกครองนะครับในทางปกครองสำหรับพันตำรวจโทธีรยุทธ์เนี่ย เมื่อ ครั้งที่มีการแต่งตั้งโยกย้ายประจำปีที่ผ่านมาประมาณสองเดือนนะครับเราก็ได้มีการแต่งตั้งโยกย้ายนะครับออกจากตำแหน่งสารวัตรสืบสวนของปราณบุรีนะครับไปเป็นสารวัตรอำนวยการที่อำเภออ่าวน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับซึ่งไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการสืบสวนสอบสวนเลยนะครับก็ขณะนี้ก็ทำในสามส่วนของพันตำรวจโทธีรยุทธ์นะครับและที่ผมเรียกประชุม ผู้ที่เกี่ยวข้องในวันนี้นะครับก็ขอยืนยันว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยจะทำคดีนี้อย่างตรงไปตรงมานะครับและจะไม่ปกป้องคนที่กระทำผิดโดยเฉพาะคนที่กระทำต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมถือว่า สิ่งแวดล้อมหรือทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยคนไทยทุกคนนะครับเป็นเจ้าของนะครับและต้องร่วมกันปกปักรักษาถ้าเป็นเจ้าที่แล้วมากระทำผิดเสียเองเนี่ยนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติยืนยันได้เลยว่าต้อง จะต้องต้องผิดไปตามนั้นนะครับไม่มีการช่วยเหลือเด็ดขาดครับ